อพยพบทที่ 10 ภัยพิบัติที่ 8 ฝูงตั๊กแตน พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า จงเข้าไปหาฟาโรห์ เพราะเราได้ทำให้ใจของเขาและใจของบรรดาข้าราชการของเขาแข็งกระด้าง เพื่อเราจะได้แสดงหมายสำคัญเหล่านี้ของเราท่ามกลางพวกเขา เพื่อเจ้าจะได้เล่าเหตุการณ์ที่เราทำในอียิปต์และหมายสำคัญต่างๆที่เราทำท่ามกลางพวกเขา ให้ลูกหลานของเจ้าฟัง เพื่อพวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ โมเสสและอาโรน จึงไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ทูลว่า พระยาเวห์พระเจ้าของคนฮิบรูตรัสดังนี้ว่า เจ้าจะขัดขืนไม่ยอมอ่อนน้อมต่อเรานานสักเท่าไร จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา ถ้าเจ้าไม่ยอมปล่อยประชากรของเราไป นี่แน่ พรุ่งนี้เราจะให้ตั๊กแตนปาทังก้าเข้ามาในเขตแดนของเจ้า มันจะลงมาเต็มไปหมดจนมองไม่เห็นพื้นดิน และมันจะกินสิ่งที่เหลือจากลูกเห็บทำลาย และมันจะกินต้นไม้ทุกต้นซึ่งงอกขึ้นให้เจ้าในทุ่งนานั้นจนหมด มันจะเข้าไปในราชวัง ในบ้านเรือนของข้าราชการ และของคนอียิปต์จนเต็มหมด อย่างที่บิดาและปู่ทวดของเจ้าไม่เคยเห็นเช่นนี้เลยตั้งแต่เกิดมาจนทุกวันนี้ แล้วโมเสสก็หันออกไปจากฟาโรห์ บรรดาข้าราชการกราบทูลฟาโรห์ว่า คนนี้จะเป็นบ่วงแร้วดักเราอีกนานสักเท่าไหร่ ขอทรงปล่อยคนเหล่านั้นให้ไปนมัสการพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขาเถิด ฝ่าพระบาททรงทราบแล้วว่า อียิปต์กำลังพินาศไม่ใช่หรือ โมเสสและอาโรนถูกนำตัวเข้าเฝ้าฟาโรห์อีก พระองค์จึงตรัสว่า จงไปนมัสการพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า แต่ใครจะไปบ้าง โมเสสทูลว่า พวกข้าพระบาทจะพากันไปทั้งคนหนุ่มและผู้อาวุโส ทั้งบุตรชายและบุตรหญิง และฝูงแพะแกะและฝูงโค เพราะพวกข้าพระบาทมีเทศกาลเลี้ยงถวายเกียรติพระยาเวห์ ฟาโรห์ตรัสกับเขาทั้งสองว่า พระยาเวห์คงสถิตกับพวกเจ้าแน่ ถ้าเรายอมให้พวกเจ้าไปกับผู้หญิงและเด็กด้วย เจ้าคิดไม่ซื่อแล้ว อนุญาตไม่ได้ จงพาเฉพาะผู้ชายไปนมัสการพระยาเวห์ เพราะพวกเจ้าปรารถนาเช่นนี้เท่านั้น แล้วโมเสสกับอาโรนก็ถูกขับไล่ไปจากพระพักตร์ของฟาโรห์ พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า จงเหยียดมือออกเหนือแผ่นดินอียิปต์ แล้วฝูงตั๊กแตนจะขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์ และกินพืชผักทุกอย่างบนแผ่นดิน ซึ่งเหลือจากถูกลูกเห็บทำลาย โมเสสจึงยื่นไม้เท้าออกเหนือแผ่นดินอียิปต์ พระยาเวห์ทรงบันดาลให้ลมตะวันออกพัดมาเหนือแผ่นดินตลอดวันและตลอดคืน พอรุ่งเช้า ลมตะวันออกก็หอบฝูงตั๊กแตนมา ฝูงตั๊กแตนลงมาทั่วแผ่นดินอียิปต์และเกาะอยู่ทั่วเขตแดนอียิปต์ แต่ก่อนไม่เคยมีตั๊กแตนฝูงใหญ่อย่างนี้เลย และต่อไปข้างหน้าก็จะไม่มีอย่างนั้นอีก พวกมันปกคลุมทั่วพื้นแผ่นดินจนมืดไปหมด มันกินพืชผักทุกอย่างในแผ่นดิน และผลไม้ทุกอย่างซึ่งเหลือจากถูกลูกเห็บทำลาย ไม่มีพืชใบเขียวเหลือเลยทั่วแผ่นดินอียิปต์ ไม่ว่าต้นไม้หรือผักในทุ่ง ฟาโรห์ทรงรีบให้คนไปตามตัวโมเสสและอาโรนเข้าเฝ้าแล้วตรัสว่า เราได้ทำบาปต่อพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าและต่อเจ้าทั้งสองด้วย ขอเจ้ายกโทษบาปครั้งนี้ให้เราสักครั้งหนึ่งเถิด จงวิงวอนพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เพื่อพระองค์จะโปรดให้ความตายนี้พ้นไปจากเรา โมเสสก็ไปจากฟาโรห์และกราบทูลวิงวอนพระยาเวห์ พระยาเวห์จึงทรงเปลี่ยนกระแสลมให้เป็นพายุรุนแรงจากทิศตะวันตก หอบฝูงตั๊กแตนไปตกในทะเลแดง จนไม่เหลือเลยสักตัวเดียว ทั่วเขตแดนอียิปต์ แต่พระยาเวห์ทรงบันดาลให้พระทัยของฟาโรห์กระด้าง ฟาโรห์จึงไม่ทรงยอมปล่อยคนอิสราเอลไป ภัยพิบัติที่ 9 ความมืด พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงชูมือของเจ้าขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อให้มีความมืดทั่วแผ่นดินอียิปต์ เป็นความมืดจนสัมผัสได้ โมเสสจึงชูมือขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วความมืดทึบก็เกิดขึ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์3 วัน พวกเขามองกันไม่เห็น ไม่มีใครลุกไปจากที่อยู่ของตน3 วัน แต่มีแสงสว่างอยู่ในที่อาศัยของชนชาติอิสราเอลทั้งหมด ฟาโรห์จึงทรงเรียกโมเสสเข้าเฝ้า ตรัสว่า พวกเจ้าจงไปนมัสการพระยาเวห์เถิด แต่ให้ฝูงแกะและฝูงโคอยู่ ส่วนเด็กๆไปกับพวกเจ้าได้ โมเสสจึงกราบทูลว่า ฝ่าพระบาทต้องประทานเครื่องสัตวบูชา และเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแก่พวกข้าพระบาทด้วย เพื่อจะได้เตรียมถวายบูชา ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาท พวกข้าพระบาทต้องนำฝูงปศุสัตว์ไปด้วย ขาดไม่ได้สักตัวเดียว เพราะว่าจะต้องเอาสัตว์จากฝูงเหล่านั้นไปถวายพระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาท นอกจากนี้พวกข้าพระบาทยังไม่ทราบว่าจะต้องเอาสัตว์ตัวไหนถวายพระยาเวห์จนกว่าจะถึงที่นั่น แต่พระยาเวห์ทรงทำให้พระทัยฟาโรห์กระด้าง ฟาโรห์จึงไม่ทรงยอมปล่อยพวกเขาไป ฟาโรห์มีรับสั่งแก่โมเสสว่า ไปให้พ้น ระวังตัวให้ดีเถอะ อย่ามาให้เราเห็นหน้าอีกเลย เพราะถ้าเจ้าเห็นหน้าเราวันไหน เจ้าจะตายวันนั้น โมเสสจึงกราบทูลว่า ฝ่าพระบาทตรัสถูกแล้ว ข้าพระบาทจะไม่มาให้ฝ่าพระบาทเห็นหน้าอีกเลย